สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะวันนี้วันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะกับบรรยากาศตลาดไนท์บาร์ซ่าสุรินทร์นะคะ วันนี้เรามาเดินตลาดไนท์บาร์ซ่าสุรินทร์นะคะอาหาร การกินหลากหลายมากมายเลยนะคะเพื่อนคึกคักไปด้วย คนเดินมากมายนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะนางรำนะคะกลับแล้ว
กดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปติดตามนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะนี่นะคะคนเดินเยอะแยะเลยนะเพื่อนสิวันนี้ก็เป็นการซ้อมรำอยู่นะคะพรุ่งนี้ อีกหนึ่งวันนะคะ เราเก็บบรรยากาศในตลาดถนนคนเดินให้ชมนะคะ หลากหลายอาหารการกินมากมายทั้งเสื้อผ้านะคะ ผลไม้นะคะ น้ำส้มปั่นนะคะเพื่อนนี่นะคะ มากมายเลยนะคะเพื่อนสีเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านแหนมเนาะ ร้านแหนมห่อละหกสิบบาท แหนมหมูเหรอคะ สิบบาทนะคะเพื่อน นี่น้ำอะโวคาโดนะคะ น้ำสุขภาพอะโวคาโดสามสิบห้าบาทสามขวดหนึ่งร้อยนะน้ำอะโวคาโดนะคะนี่ อะโวคาโดสดๆเลย ก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาจากช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะอ๋อมีน้ำอะโวคาโดทำไมมีหลายรสจังล่ะ มีธรรมชาติน้ำผึ้งอัลมอนด์สับปะรดโยเกิร์ตนมสดสตรอเบอรี่น้ำส้มคั้นก็มีโอ้โหนะเพื่อนอะโวคาโดนะคะขวดละสามสิบห้าบาทพิเศษสามขวดหนึ่งร้อยนะคะอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ อยู่ในเมืองเนาะวางขายที่ไหนบ้างคะเอ่ย
ยังไม่มีหน้าร้านค่ะ ขายที่ไหนค่ะ
ขายที่ไหนอย่างเดียวนะคะน้องก็ขายที่ไหนอย่างเดียวมาก็อยากได้น้ำอะโวคาโดก็สามสิบห้าบาทนะคะสามขวดร้อยก็มาที่ตลาดไนท์บาร์ซ่าสุรินทร์นะคะอยู่ฝั่งตรง เกือบทางเข้าเทศบาลฝั่งทิศตะวันออกนะคะก็มาเลยอยู่ฝั่งโซนนี้ก็ประมาณหนึ่งสองร้านที่สามนะคะ ที่ไปนะคะโอเคค่ะแล้วก็มีจะมีร้านอาหารหลากหลายมากมายคุณจะเลือกข้าวต้ม ข้าวต้มปลาสี่สิบบาทนะคะมีข้าวต้มข้าวสวยนะคะมี ไก่ทอดฝั่งนี้นะคะนี่ ไปนะคะ ทอดมันกุ้งก็มีนะคะ หลากหลายอาหารมากมายตลาดไนท์บาร์ซ่าเลือกได้เลยนะคะว่าท่านจะเลือกทานอะไรนะคะ มี แกงถุงอ่า อาหารสำเร็จแล้วก็มีข้าวจี่ด้วยนะคะข้าวจี่ก็มีนะคะ นี่นะคะ โอเคมีไก่แซ่บ หมึกย่างโอเคนะคะ ไก่ทอดหาดใหญ่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะ ไก่ทอดภูเก็ต ไม่ใช่หาดใหญ่นะเนี่ยเราพูดผิดไก่ทอดภูเก็ต โอเคนะคะไก่ทอดภูเก็ตนะคะ วันนี้มีคนเยอะด้วยเราต้องรีบเดินเพราะว่ามีเสียงเพลงนะเพื่อน เดี๋ยวมีเพลงเราก็จะปิดนะคะปิดเสียงเพลง โอเค อันนี้ก็ข้าวมันไก่ต้นนะคะเนี่ย ขาไก่อ้วนๆเน้นๆกันเลยเน่งตำแหลกข้าวมันไก่ตอนอยู่ตรงนี้นะ ตามค่าตามนะ อืม ดูขาไก่นะ สังเกตที่ไก่นะเนี่ยสิว่า น่ากินขนาดไหนนะคะข้าวมันไก่ตอนนะมิดไนท์ไก่ตอนนั่นเอง ร้านมิดไนท์ไก่ตอนไปเราไปต่อผลไม้นะคะขนมครก ตลาดไนท์สุรินทร์นะคะกล่องละยี่สิบห้าบาท นะคะตรงนี้นะคะเคยรีวิวไปแล้วนะคะขนมครกเจ้านี้นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะเพื่อน คนเยอะมากนะวันนี้ก็หลังจากซ้อมรำผลไม้สวยๆกันเลยนะคะ อืม รอสายก่อนนะ สวัสดีครับ มาซื้ออะไรเนาะ ค่ะ โอเคนะคะ ส้มนะคะเพื่อนคนเยอะมากเลยนะคะวันนี้ วันนี้วันศุกร์นะคะมีสลัดผักผลไม้เป็นกล่อง นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกล่องเท่าไหร่คะเนี่ยขออนุญาตถาม สี่สิบบาทนะคะสลัดนะคะโอเคนะคะ อ๋อหลากหลายเลยนะคะเพื่อนสี่สิบบาทเป็นสลัดผักผลไม้นะคะตลาดไหนและแค่นี้เองช้าอดหมด ไม่ได้ทานนะคะเพื่อน วันนี้ค่ะคนเยอะมากเลยไปเลยนะคะไปต่อนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราคง เราคงเดินพาพาเดินชมนะคะถ้าซื้อทุกร้านคงไม่ไหวค่ะ เราต้องพาเดินชมเพราะว่าอาหารตลาดไนท์ น่าทานมากๆเลยนะคะเรื่องสีน่าทานมากๆเลยสำหรับอาหารตลาดไนท์โชว์โชว์กันได้เลยแบบโชว์กันเห็นเห็นได้เลยแล้วก็ว่าน่าทานขนาดไหนนะคะน่า อร่อยกับทุกรอบข้าวหมกไก่ทอดสวัสดีค่ะสวัสดีอันนี้ข้าวข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่นะคะอันนี้หาดใหญ่จริงๆเมื่อสักครู่นี้ภูเก็ตแล้วจากภูเก็ตมาเราก็มาต่อที่หาดใหญ่ร้านนิยะนะคะ ข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่นะคะมีอะไรมาเพิ่มด้วยเอ่ยมี
ขนมครกสิงคโปร์
ขนมครกสิงคโปร์ด้วยนะ
ให้เดี๋ยวให้เอาไปชิม
โอ้โหให้ชิมอีกละ
ให้เอาไปชิม
โอ้โหนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ เราได้ของฝากจากร้านข้าวหมกไก่ทอดนิยะนะคะเพื่อนๆขนมครก หาดใหญ่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชิมแล้วกันค่ะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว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 ค่อยชิม <laughs> ลิ้นติดพันแล้วเพื่อนๆนะคะมาแวะนะคะเพื่อนเขามีเบอร์โทรด้วยนะศูนย์หกสี่หนึ่งห้าศูนย์สามสองเก้าห้า ศูนย์หก
ข้าวหมกไก่
สี่หนึ่งห้าศูนย์สามสองเก้าห้าร้านนิยะนะคะสแกน คิว อาร์ Code นะคะแล้วก็มีขนมครก สิงคโปร์ใบเตยด้วยนะคะดูข้าวหมกได้เลยชุดเท่าไหร่นะหนูนะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาท เป็นขาอ้วนๆนี่นะคะเพื่อน น่าทานมากเลยนะคะก็มาเลยเลยนะคะตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะคะน้ำจิ้มรสเด็ดๆนะคะของข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่นะคะไปแล้วค่ะขายดีๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อร้านใหม่นะเพื่อนโอเคนะคะก็ของกินอ่ะดูที่ที่ของกินมาแล้วก็มีพิซซ่า อะไรพายโอ้ยตายแล้วแม่ตะวันจ๋า พายนะคะไม่ใช่พิซซ่าโอ้ยเอออันนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีร้านพายลูกหมูนะคะสิบสองบาทเหรอคะว้าย โอ้ย เนี่ยสงสัยเราจะแก่จริงๆแล้วนะคะเพื่อนๆสี่คือเห็นหน้าพายเป็นหน้าพิซซ่าไปแล้วโอ้ สิบสองบาทแค่นั้นเองนะคะตลาดไนท์บาร์ซ่าสุรินทร์นะคะพายของน้องมีช่องทางชำระการเงินมีระบบ คิว อาร์ Code ด้วยนะคะหนูขายทุกวันเหรอคะลูก ขายทุกวันนะคะมีวางขายที่ไหนบ้างคะ
มีแค่ที่ที่นี่ที่
ที่นี่ที่เดียวนะคะหนูมีเบอร์ติดต่อส่งด้วยหนูรับซัมส่งด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะรับจัดเบรกด้วยค่ะ
โอ้ รับจัดเบรก จัดเบรกก็ อ่ะรับจัดเบรกอ่ะจัดเบรกแล้วกันโอ้ยโทษโทษโทษด้วยน้องมีเบอร์ติดต่อรับจัดเบรกคือในงานด้วยนะคะเพื่อนสี่ประชุมงานอะไรต่างๆได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หก ห้า หนึ่ง พายลูกหมูนะคะนี่ น่ารักมากคนขายนะน่ารักจริงๆนะคะเพื่อน <laughs> เออเฮ้ยไม่เห็นอะไรอ่ะแอดมินเห็นหน้าพายเป็นพิซซ่าไปเลยนะคะอ๋อมีอะไรบ้างเดี๋ยวดู choc stick ไส้กรอกไข่แดงไก่แดงกะหรี่ไก่ทูน่าลูกตาลมะพร้าวสตรอเบอรี่สับปะรดช็อกโกแลตช็อก ช็อกโกแลตช็อกโกแลตคำคาราเมลเนยสดนะคะโอเคนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะน้องไพลูกหมูนะคะก็ติดต่อได้เลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ที่เบอร์โทรข้างล่างนะคะเดี๋ยวแอดมินแคปเบอร์โทรให้ก่อน โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะนี่ มันนะเพื่อนๆ เข้ามาก็ห่อหมกทะเล ทะเลทะเลนะคะ ทะเลนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปซื้อถึงทะเลนะคะซื้ออยู่ที่ตลาดไนท์ก็ได้กินแล้วห่อหมกทะเลนะคะ ไปต่อนะเพื่อนๆสิ นี่คือบรรยากาศในตลาดนะคะเราก็สัมภาษณ์แม่ค้านะคะก็หลายร้านเลยเนาะก็เก็บบรรยากาศให้ชมกันมีตั้งแต่หมูสะเต๊ะ โจ๊กหมูเอออาหารถุงนะคะมีมากมายนะคะ ผัดไทยทรงเครื่องขาหมูนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราขอจะจบมุมนี้ดีกว่า ถ้าถ้าเรามามาทุกอาทิตย์เราก็จะมาจบที่ขาหมูอ้วนตรงนี้นะคะนี่นะคะเพื่อน เอฟ ซี รีวิวไปแล้วนะคะร้านนี้รีวิวแล้วก็ชิมไปแล้วด้วยนะ ก็ แม่ คะน้า ขาหมูตุ๋นอุบล รสเด็ดนะคะขาหมูตุ๋นอุบลรสเด็ดนะคะก็รีวิวร้านนี้ไปแล้วนะคะเพื่อนซีก็ไปมานะคะตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์ เรารีวิวเอาแค่ครึ่งเดียวแต่ว่าอาหารการกินมีให้เลือกมากมาย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะเอาแค่โซนที่ตะวันออกก็พอนะคะวันนี้ ก็เดี๋ยวก็ ถ้ารีวิวไปหมดเดี๋ยวแอดมินไม่มาเดินอยากให้มาเดินเองนะมาเดินที่ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์มาเดินเองเลยกันนะคะร้าน ตลาดเปิด สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสามทุ่มนะคะของของหวานของข้าวนะคะสั่งทานได้เลยมีโต๊ะให้นั่งทานนะคะ สำหรับเลือกร้านได้เลยเลือกร้านได้เลย นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์พาเดินตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ